ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 39 ฝ่าเท้า เฉียวเฟิงที่รู้คุณค่าของเพชรเม็ดนี้ดี และเฝ้ามองดูจากการเจริญเติบโตของเด็กน้อยคนนี้มาโดยตลอด ในใจลึกๆเฉียวเฟิงรู้ดีหากจิ้งเหอได้อยู่ข้างตัวมันโดยตลอดเฉกเช่นพานลี่เด็กน้อยแล้วละก็ จิ้งเหอเด็กน้อยในตอนนี้คงจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของเด็กทั้งสี่ในด้านความเร็วในการฝึกฝนและฝีมือในการต่อสู้เป็นแน่ แม้จิ้งเหอจะไม่สามารถเข้าใจเคล็ดวิชาได้หลากหลายเท่าพานลี่ หากแต่เคล็ดวิชาดาบที่เด็กน้อยเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งกว่าผู้อื่นก็น่าหวาดกลัวมากพอแล้ว ส่วนคนที่พิเศษอยู่สักหน่อยในความคิดของเฉียวเฟิงก็คือหลี่กัง นั่นเพราะเด็กน้อยนับว่าสร้างความแปลกใจแก่เฉียวเฟิงยิ่ง เพราะเด็กน้อยหลี่กังคนนี้แม้จะเรียนรู้ช้า แต่กลับมีความตั้งใจสูงและโดดเด่นในเรื่องพลังกายและการฝึกฝนพลังปราณในระดับสูงมาก แถมร่างกายก็คล้ายมีความประหลาดแฝงอยู่ หากเด็กน้อยหลี่กังเป็นคนฉลาดกว่านี้สักนิด เฉียวเฟิงไม่อยากคิดถึงความสามารถของการเติบโตและระดับฐานพลังของเด็กน้อยจะก้าวหน้าได้รวดเร็วแค่ไหน นับว่าเป็นม้ามืดที่ไม่คิดไม่ฝันอย่างแท้จริง
พานลี่หลี่กัง ส่วนเจ้าสองคนอีก2 เดือนข้างหน้าต้องไปสอบเข้าสำนักบรรจบฟ้าแล้ว พวกเจ้าจำสิ่งที่ข้าเคยบอกให้ขึ้นใจ และอย่าได้ลืมเด็ดขาด 1. พวกเจ้าต้องกดระดับพลังของตัวเองเอาไว้ อย่าได้แสดงพลังที่แท้จริงอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ 2. ห้ามใช้เคล็ดวิชาระดับกลางที่ข้าสอนพวกเจ้า ยกเว้นจะอยู่ในอันตรายถึงชีวิตจริงๆเท่านั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของการไปเรียนของพวกเจ้าในครั้งนี้ หาใช่เพื่อการใฝ่หาเคล็ดวิชาหรือยอดโอสถเสริมพลังที่หายาก แต่เป็นการไปเรียนรู้เพื่อรู้จักชีวิตและผู้คน โดยเฉพาะเจ้าพาลี่ หากวิชาระดับกลางใดอาจารย์มิได้สอนเจ้า เจ้าก็ไม่สมควรใช้มันอย่างเด็ดขาด เจ้าเป็นคนมีพรสวรรค์เหล่าอาจารย์ที่นั่นต้องให้ความสนใจในตัวเจ้าแน่นอน
ข้าจะจดจำไว้เจ้าค่ะศิษย์พี่ พาลี่กล่าวตอบรับด้วยรอยยิ้มและในตาสดใส
ส่วนเจ้าหลี่กัง
เฉียวเฟิงเดินไปใกล้ๆ พร้อมเอามือวางไว้บนไหล่ทั้งสองข้าง ก่อนจะโน้มหน้าไปใกล้ๆและกล่าว
กดระดับพลังของเจ้าไว้ระดับ2และห้ามให้พาลี่รู้ว่าเจ้าระดับฐานพลังสูงกว่านางเด็ดขาด เจ้าจำได้นะ
ข้าจะจำไว้และไม่ลืมขอรับศิษย์พี่ 1 เดือนมานี้หลี่กังที่พรสวรรค์เรื่องปานพลังและความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเปล่งประกาย หลังจากได้ลงแช่บึงวิญญาณ เด็กน้อยทำให้เฉียวเฟิงตื่นตะลึง เพราะความรวดเร็วในการยกระดับฐานพลังนั้นแทบจะมากกว่าเฉียวเฟิงเองด้วยซ้ำ ทำให้ตอนนี้ระดับฐานพลังของหลี่กังตอนนี้เป็นถึงระดับนักรบขั้นที่หนึ่งแล้ว ส่วนพานลี่ฐานพลังนั้นอยู่ที่ระดับสูงระดับ8เท่านั้น และหากนางรู้เข้าว่าหลี่กังนั้นเหนือล้ำกว่านาง นางเด็กตัวน้อยต้องแอบไปเสียใจและร้องไห้แน่ๆ พาลี่ตอนนี้นางยังเป็นเด็กน้อยที่มีนิสัยเอาแต่ใจอยู่มาก คนส่วนใหญ่พูดคุยกับนางนางก็ไม่ค่อยเชื่อฟัง มีแต่เฉียวเฟิงนี่แหละที่พูดอะไรนางก็เชื่อไปหมด ส่วนตัวเฉียวเฟิงเองก็ไม่รู้ทำไมจึงรักและเอาใจใส่พาลี่เด็กน้อยมากเป็นพิเศษนัก มันจึงชอบนึกคิดในใจบ่อยๆว่าตัวมันคงฝันที่จะมีลูกสาวน่ารักน่ารักสินะ ถึงได้ตามใจและสนใจความรู้สึกของเด็กน้อยพาลี่มากขนาดนี้ ในระหว่างที่เหม่อยืนนิ่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง เสียงของพาลี่ก็ดังขึ้น ศิษย์พี่แล้วท่านจะไม่เข้าสอบด้วยหรือ ตัวเฉียวเฟิงส่ายหน้าในทันที สำหรับการเข้าสอบสำนักบรรจบฟ้านั้นสำหรับมันหาได้จำเป็นไม่ นั่นเพราะตัวมันจำเป็นที่จะต้องเฝ้ารอคอยโชคชะตาของตัวมัน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอีก3 ปีข้างหน้า หากมันไปเข้าสู่สำนักบรรจบฟ้าตอนนี้ ทุกอย่างที่มันเข้าใจอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่แม้เฉียวเฟิงจะเลือกรอคอยให้โชคชะตาบางอย่างมาถึง แต่ตัวมันก็ไม่รู้จริงๆว่าโชคชะตานั้นของตัวเองจะเป็นเหมือนเดิมจริงๆไหม ลึกๆมันรู้เสมอว่าเส้นทางของตัวมันและเจ้าหมื่นมารช่างแตกต่าง ในมุมเมืองแห่งเมืองหางมังกรสะบัดน้ำ ในวันนี้เวลาค่ำคืน ทั่วเมืองเต็มไปด้วยแสงไฟและโคมประทีป ร้านค้าน้อยใหญ่ต่างเปิดค้าขาย เนื่องด้วยอีกไม่กี่วันในเมืองแห่งนี้จะมีงานฉลองยิ่งใหญ่ เพราะสำนักบรรจบฟ้าจะเปิดรับศิษย์ใหม่อีกครั้ง ผู้คนจากทั่วแดนจะพาลูกหลานมาที่เมืองหางมังกรสะบัดน้ำแห่งนี้ เพื่อหวังให้บุตรหลานได้ฝากตัวเป็นศิษย์สำนักอันมีชื่อแห่งนี้ และนั่นก็จะทำให้ทั่วเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนและความคึกคัก และเพราะแบบนั้นตลอด3 เดือนก่อนงานรับศิษย์สำนักบรรจบฟ้าจะเริ่มขึ้น เมืองหางมังกรสะบัดน้ำแห่งนี้จะจัดงานเลี้ยงฉลอง เปิดร้านยามค่ำคืนต้อนรับผู้คน เฉียวเฟิงวันนี้ก็เช่นกัน มันเดินชมเมืองและความสุขของผู้คน ผ่านร้านค้าของอร่อยต่างๆ ผ่านร้านใดก็ต้องแวะกินแวะซื้อของอร่อยอยู่เสมอ เสพรับประสบการณ์ต่างโลกอันยากยิ่งที่ผู้ใดจะได้สัมผัส หากแต่ในระหว่างที่เดินหาซื้อของกินอยู่นั้น เฉียวเฟิงในชุดเด็กน้อยเก่าซอมซ่อ บัดนี้ถูกหนึ่งบุรุษผู้แต่งกายด้วยเสื้อผ้ามีฐานะผลักเสียแล้ว
ไอ้เด็กขอทานเอ้ย มายืนเกะกะอะไรตรงนี้ เมื่อกี้เจ้าเกือบจะชนข้าแล้วรู้ไหม
เฉียวเฟิงในร่างเด็กน้อยที่มีท่าทีสำรวม ก่อนจะมองสำรวจผู้คน นอกจากไอ้คนที่กำลังด่าว่ามันอยู่ ด้านหลังนั้นก็มีคนติดตามมาอีกสอง ทั้งหมดต่างเป็นผู้ฝึกฝนวรยุทธ์ แต่ระดับฐานพลังไม่สูงเลย มีแต่ฐานพลังระดับสูงขั้นสี่ทั้งนั้น ดีหน่อยก็คงเป็นไอ้คนที่ยืนอยู่ด้านนี้ที่มีฐานพลังอยู่ที่ระดับสูงขั้นเก้า ในใจเฉียวเฟิงเย้ยหยันพวกมัน หากแต่ด้วยฐานะในตอนนี้ และไม่ต้องการให้โชคชะตาแห่งตัวเองเปลี่ยนแปลง เกรงว่าจะลงมือกับไอ้สวะทั้งสาม จะทำให้โชคชะตาของตัวเองเปลี่ยน และไม่อาจจะได้พบยอดหญิงงามและเป็นศิษย์อาจารย์กัน ทำให้ตอนนี้เฉียวเฟิงได้แต่ยิ้มบางเบา ก่อนโค้งกายขอโทษ
นายท่านข้าผิดไปแล้ว เป็นข้าเองที่ยืนไม่ดี หลบไป
ไอ้บุรุษคนเดิมไม่สนใจคำพูดของเฉียวเฟิง มันผลักร่างเด็กน้อยก่อนจะเดินเข้าไปหน้าร้านขายอาหารพื้นเมืองที่เฉียวเฟิงยืนต่อคิวรอสั่งอยู่ และคนอื่นๆที่ยืนต่อคิวอยู่ก็เช่นกัน ถูกไอ้บุรุษผู้นี้ผลักหลีกทางแทบทั้งหมด หากแต่ด้วยการแต่งกายที่ดูมีฐานะ ทำให้คนสามัญและชาวพื้นเมืองไม่กล้ามีอะไรกับทั้งสาม หากแต่ในไม่ช้าเสียงเล็กใสก็ดังก้อง นี่คือเสียงของเด็กหญิง วิญญูชนไม่ทำสิ่งต่ำทราม ผู้ฝึกปราณและวิชาไม่ข่มเหงผู้คน แต่พวกเจ้าทั้งสามช่างเป็นตัวทุเรศจริงๆ สามบุรุษแต่งกายดีตอนนี้หันเหลียวแล้ว ไม่ช้าก็พบเด็กหญิงหน้าตาน่ารักสดใสผู้หนึ่ง ที่เครื่องแต่งกายดูมีราคาทั้งนั้น ทั้งสามขมวดคิ้ว ก่อนที่คนที่น่าจะเป็นคุณชายเจ้าพูดกล่าว
แม่หนู เป็นเด็กเป็นเล็กโปรดระวังปาก เจ้าไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร อย่าเห็นว่าเป็นเด็กแล้วข้าจะไม่กล้าสั่งสอนเจ้านะ ไปเรียกบิดามารดาของเจ้ามา ข้าจะตบปากมันสั่งสอนที่เลี้ยงดูบุตรไม่ดี
เจ้ามีปัญญาหรือ ไม่คิดนึกว่าวาจาเช่นนี้จะออกมาจากปากบุรุษ อะไรนะ แค่เริ่มพูดกล่าวเจ้าก็อ้างฐานะ อ้างบิดาแล้ว นี่เจ้าคงหาเรื่องคนอื่นโดยใช้ชื่อบิดามารดาในการข่มเหงผู้อื่นมาตลอดสินะ ช่างน่าสมเพชจริงๆ พาลี่เด็กน้อยหัวเราะเย้ยหยัน ไอ้คุณชายตอนนี้มีโทสะแล้ว
น้อยนางเด็กน้อย คิดว่าข้าไม่กล้าลงมือกับเจ้าหรือ
ร่างบุรุษพุ่งตัวรวดเร็ว ตอนนี้ผู้คนโดยรอบต่างรู้แล้วว่า คุณชายผู้นี้ต้องเป็นชาวยุทธที่มีระดับฝีมือไม่ธรรมดา หากแต่ หนึ่งเด็กหญิงตัวน้อยกลับหมุนร่างสะบัดฝ่าเท้า วาดวงราวกับจันทร์เสี้ยว เท้าเล็กๆของนางกระทบกับใบหน้าคุณชายน้อยที่แต่งกายดีในทันที ตอนนี้ผู้คนในร้านโดยรอบต่างอื้ออึงแล้ว โคมเสียงแตกหักของร้านค้าดังสนั่น ฝ่าเท้าของเด็กหญิงช่างไม่ธรรมดา นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ